เป็นคำถามจากชายหนุ่มอายุ 26 ปี บอกมีปัญหากับน้องชายนะคะ เพราะว่าเวลามีอารมณ์ทางเพศ มีการแข็งตัวแต่มันไม่แข็งสุดๆ แล้วเหี่ยวเร็วมาก อยากขอคำแนะนำเกี่ยวกับยาหรืออาหารเสริมที่สามารถช่วยให้กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นคนที่อ๋อแล้วมีคำถามคือเป็นคนมีขนน้อย ไม่ทราบว่ามีอาหารหรือยาเพิ่มขนไหมครับ
ปกติเนี่ยโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย40 ปีก็ถือว่าพบเร็วแล้ว
อืม
นะพบเพียง 5-10% เท่านั้นเองอายุแค่
ค่ะ
เอาอย่างวัยผมนี่คือยัง
40 ปีใช่เริ่มแล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าพุงใหญ่ๆอย่างนี้มีโอกาสนะฮะ
เพิ่งเริ่ม
จากมิสเตอร์ชูสง่าเป็นห้อยสงบ
เพราะว่า ครับ ไขมันในเลือดสูงอย่างนี้มีโอกาสนะฮะ
อ๋อนี่เกี่ยวข้องหมดเลยนะ
เกี่ยวข้องนะแต่อายุ
ค่ะ
26 เนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจากทางจิตใจ
อืม
นะฮะคนไข้กลุ่มนี้ก็จะ เวลาช่วยตัวเองอาจจะแข็งเต็มที่นะเวลาตื่นเช้าอาจจะแข็งเต็มที่เวลาจะใช้งานจริงๆอาจจะมีความวิตกกังวล
อือฮึ
ต่างๆนานานะกลัวแฟนท้องบ้างนะกลัวอะไรต่างๆนานาทำให้การแข็งตัวไม่ดีแต่
อืม
อ๋อ
กลุ่มหนึ่งที่พบได้ก็คือว่าเส้นเลือดดำเนี่ยมันไม่สามารถกักเก็บเลือดไว้ได้
ค่ะ
เลือดมันก็รั่วออกจากองคชาตทำให้เวลาแข็งตัวแล้วแข็งแป๊บเดียวแล้วก็รั่วออกไปนะฮะ
สัดส่วนไหนมากกว่าฮะจิตหรือกาย
ครับ ถ้าอายุขนาดนี้น่าจะเป็นทางจิตเกือบจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
อ๋อ
นะอาการที่เส้นเลือดดำรั่วออกไปนี่พบ ไม่มากนัก
ไม่มาก
พบไม่มากนักนะ
ครับ
คราวนี้คำถามคือว่าจะกินอาหารเสริมอะไรใช่ไหม
หรือยาอะไรที่เข้าไปช่วย
คือถ้าถามว่าใช้ยาอะไรก็คงใช้ยาหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่นิยมใช้กันทั่วๆไปถ้าเป็นจากทางจิตใจเนี่ยพอกินสักครั้งสองครั้งพอเริ่มมีความมั่นใจเนี่ยมันก็พกใส่กระเป๋าไว้ก็พอนะฮะเผื่อไว้นะฮะ
อุ่นใจ
อุ่นใจเฉยๆแต่ว่าถ้าถามว่าอาหารเสริมอะไรบ้างนะฮะ อาหารเสริมที่ทำให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้นเนี่ย ถ้าตอบจริงๆแล้วคงไม่มี
อายุน้อยๆอย่างนี้มีข้อแนะนำอะไรดีๆให้บ้างไหมคะแค่26 ปีกับความรู้สึกเรื่องสมรรถภาพทางเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอย่างคนอายุน้อยๆแบบนี้นะฮะในแง่ของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเราก็เคยคุยกันหลายทีแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะให้ส่งปรึกษาจิตแพทย์
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้พบว่าการให้รับประทานยาง่ายๆ 2-3 ครั้งเนี่ยพอให้คนไข้มั่นใจแล้วกลับมามีเซ็กได้เองโดยที่ถ้าปัญหาทางจิตใจเขาหมดไปก็ไม่ต้องพึ่งยาตลอดไป
อือฮึ
ครับ
ง่ายกว่า
อันนั้นก็คือเน้นทำยังไงให้กลับมามีความมั่นใจ
ราคาค่าใช้จ่ายถูกกว่า ใช่ครับแต่แพทย์จะเน้นในแง่ว่าไอการที่ขาดความมั่นใจนั้นเกิดจากอะไร
มีความเชื่อมั่น อืม
มันมีผลกระทบกับการงานกับจะเลิกกับแฟนเลยหรือเปล่าอันนี้กลับเป็นอันที่เรากังวลและต้องส่งให้พบจิตแพทย์
อ๋อ
นะครับ
นอกจากเธอและฉัน